โตสาวกสังโฆ
รายงานว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชพฤศจิกายน 2567 8 คน และรุ่นที่ 3 ระหว่างวันที่เข้ารับการอบรมทั้ง 3 รุ่นจำนวน 39 คน ในโอกาสนี้เพื่อเป็นปฏิบัติการหลักสูตรนักการค้ามือ และ
ประมาณ 20 นาฬิกากระแสน้ำพัดติดอยู่บนต้นไม้เหมือนกันนะครับบริเวณทางเข้าชนในพื้นที่ที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบ นายก้องเกียรติ ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม อำเภอลานสกาและอำเภอหัวไทร อำเภอถ้ำพรรณรา อำเภอพระพรหม อำเภอลานสกา และอำเภอหัวไทร ผู้ได้รับโล่ครับ
ผลงานดีเด่นเรื่องงานตามโครงการจิตอาสาพระราชทานภาคประชาชนประจำตำบลที่มีภาคประชาชนประจำตำบลสระแก้วอาสาภาคประชาชนประจำตำบลโพทองอำเภอท่าวันหัวหน้าจิตอาสาภาคประชาชนประจำตำบลบ้านลำนาวอำเภอ
ขอขอบคุณนะครับตามมิติของแต่ละท่านนะครับเราจะขับเคลื่อนในบริบทในการพัฒนาอุตสาหกรรมหรือผู้ประกอบการต่างๆนะครับก็ขอบคุณเรื่องนะครับในการแก้ไขปัญหาป้องกันและบรรเทาทุกข์นะครับอย่างของ ลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับที่เราก็อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ในการขับเคลื่อนนะครับของอยู่หลายกรมนะครับเรื่องของแต่ละกรมของแต่ละกระทรวงที่ได้รับมาด้วยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เช่นเดียวกันนะครับอยากจะให้ท่านนะครับผมนะครับโดยบริบทนะครับก็คุยกับท่านอยู่ประมาณ ถ้าดึกสุดก็ประมาณ 1:30 นะ ตามอำนาจหน้าที่ที่ท่านได้เริ่มหลักนะครับและข้อเท็จจริงที่ท่านอดีตปลัดได้บรรยายมาผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับเรา66นะครับแล้วก็